ตัวนี้โดยปกติปั๊มเจ็ตนะครับจะไม่ใช่เป็นปั๊มออโต้นะครับจะเปิดปิดโดยการถอดปลั๊กหรือปิดเบรกเกอร์เท่านั้นนะครับตัวนี้ก็เรามาติดสวิตช์ควบคุมแรงดันปั๊มน้ำนะครับคว้า ดี เอส เค นะครับก็กลายเป็นปั๊มออโต้ได้เลยนะครับผมบอกเลยนะครับใช้ง่ายขึ้นนะครับ สำหรับการติดตั้งก็ไม่ได้ยุ่งยากมากนะครับก็คือตัวนี้ก็จะเป็นทางน้ำเข้าเวลาต่อสวิตช์ควบคุมแรงดันปั๊มน้ำแล้วก็ต่อตรงทางน้ำออกนี้ได้เลยที่การต่อสายไฟก็ไม่ไม่ยุ่งยากนะครับเพียงแค่ถอดน็อตฝาครอบตัวนี้ออกมานะครับอ่าชุดบนก็จะเป็นชุด power นะครับหรือชุดปลั๊กไฟนะครับเข้า แอล หนึ่ง กับ แอล สอง นะครับอ่าชุดล่างก็จะเป็นจากชุดมอเตอร์นะครับอ่าเข้าชุดด้านล่างเลยเลยเข้า ยู หนึ่ง กับ ยู สอง นะครับตัวนี้ อ่าเดี๋ยวตอนนี้ปั๊มทำงานแล้วนะครับ จะสังเกตเข็มนะครับเวลาเราปิดปั๊มนะครับเข็มจะขึ้นนะครับ อ่าเสียงปั๊มเงียบแล้วครับปั๊มหยุดทำงานแล้วครับ ก็แสดงว่าสวิตช์ควบคุมแรงดันปั๊มน้ำของเราสามารถติดตั้งกับปั๊มเจ็ตเดี่ยวได้ครับถ้าหากใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับก็ทักมาหาแอดมินได้เลยนะครับผมขอย้ำนะครับก็ตัวนี้ไม่ได้ต่อแค่ปั๊มไมโครนะครับตัวนี้ก็สามารถได้ต่อทั้งปั๊มเจ็ตและปั๊มบาดาลได้ด้วยนะครับเดี๋ยววันหลังมาสอนวิธีการต่อกับปั๊มบาดาลให้ดูนะครับ